วันนี้ผมมีโอกาสได้กดเลน อี เอ็กซ์ พี ในเกม Mobile Legends กับคนดูครับ และผมได้หยิบฮีโร่ตัวหนึ่งเป็นตาแรก ต้องบอกว่าตาแรกจริงๆ ไม่รู้แม้กระทั่ง skill ไม่รู้แม้กระทั่ง item ไม่รู้อะไรเลยนะครับ แต่เดี๋ยวให้ทุกคนดูนะครับ สิ่งที่เกิดขึ้นในเกมเนี่ยผมสงสัยมากเลยว่าทำไมฮีโร่ตัวนี้มันถึงโหดเยี่ยมขนาดนี้ ดูไม่มีใครสู้มันได้เลย หรือว่าเป็นเพราะเกมนำหรือเพราะว่าตัวมันโกง ใครก็ได้ช่วยบอกผมที
ปอกแป๊ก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 โหตัวอย่างเหี้ยมเลยมันทำไมมัน
เลน อี เอ็กซ์ พี เล่นสนุกสนุกมีตัวอะไรบ้าง
Please ban a hero.
ตัวนี้ไหม ผมเคยเห็นคนเล่นตัวนี้อ่ะเอ้ยผมขอไปเลนนี้หน่อยสิ
Your team is banning.
ตัวนี้มัน off ได้ใช่ไหมซีซี่ไอ้ใช่ตัวที่มันฉีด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 อ่ะเฮ้ยใช่ใช่ตัวนี้ป่าวะตาแรกของผม ผมเคยเห็นคนเล่น เฮ้ย ไม่ใช่
Yours truly!
ใช้อันไหนดีอ่ะยังไม่รู้ skill แม่งด้วยวะมันเป็นตัวแท้งเหรอทำไมออกแต่แท้งอ่ะ
Welcome to Mobile Legends!
skill ไหนวะที่มันแบบ
All troops deployed!
ซีซี่ใช้โยโย่โจมตีศัตรูเอออันนี้มั้ง ปึ๊บ
Whenever I step into the spot,
อ๋อใช่เลย skill นี้เลยผมเคยเห็นเฮ้ยแล้วยังไงอ่ะเฮ้ยเฮ้ยตัวอย่างเกรียนเลยทำไมมันเกรียนจังอ่ะ <laughs> เฮ้ยทำไมตัวมันเหี้ยจังอ่ะทำไมตัวมันเฮ้ยบ้าปะเนี่ยไม่ใช่มานานด้วยเหรอเฮ้ยเหี้ยอะไรวะมันตัวมันคิวง่ายจังโอ้ยโอ้ยอ๋อ spell นี้นี่เองที่มันนี่อะไรเนี่ยอะไรอ่ะนี่คืออะไรทำไมตัวมันน่าเกลียดจังล่ะพระเจ้าช่วย
Spin, yo-yo, spin!
โยโย่สปิน
Today's forecast? Sunny, of course.
ก็ตีไปเรื่อยๆจ๊อบแจ๊บจ๊อบแจ๊บโยโย่สปิน
Yo-yo, spin!
ติมันคืออะไร
Slain the turtle.
ulti มันคืออะไร ulti คืออะไร ulti ใช้ยังไงนะ ulti คืออะไรครับเนี่ยโยนโยโย่ไปที่เป้าหมายและเชื่อมพวกเขากับตัวคนอื่นด้วย
A good show never ends.
ก็รอสามสิบในช่วงเวลานี้ซีซี่โยโย่แป๊บปลาบนี่ชื่อ
Spin, yo-yo, spin!
โยโย่สปิน
Up and get 'em, yo-yo! Ready for my showstopper?
ปึ๊บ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 มาดิเฮ้ยมาดิ
Enemy has been slain.
ได้หมดละได้หมดละ
Spin, Yo-Yo, spin!
อุ้ยโอ้ให้บุษะแดกแล้วปึ๊บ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 อ้าวมั่วอ้าวมั่วนี่ว่าเพิ่งหัดเล่นไม่ใช่นี่ครับเพิ่งหัดเล่น newbie newbie ฮีโร่อะไรเนี่ยเอ้ยนี่มันฮีโร่เหี้ยอะไรเนี่ย
Your team destroyed a turret.
นี่มันไม่ใช่ตัวโกงเหรอเนี่ย
The show isn't over yet.
อะไรเนี่ยอะไรเนี่ย <laughs> กูเก่งไปเลยกูดูเก่งไปเลยเข้ามา action อันแน่วาร์ปหล่อ
Spin, Yo-Yo, spin! Ready for my showstopper?
กูได้เกิดแล้ว กูจะเกิดวันนี้ วันนี้ วันนี้กูต้องดัง
ทำเพื่ออะไร
อะไรอะไร skill กู auto อย่าทะลึ่งปึ๊บ
Double kill.
อายาบุสะจะล่อผมแต่ผมกระโดดหลบอืมฮีโร่เฮียอะไรครับเนี่ยโอ้ยฮีโร่อะไรเนี่ยคือ skill หนึ่งอ่ะแค่กดทีหนึ่งแล้วเราก็แล้วมันก็จะตีตีตีเองหมดเลยอ่ะนี่ตาแรกเลยนะเนี่ยไม่เคยเล่นตัวมันมาก่อน
Shut down. Killing spree.
ในเมื่อเขาไม่ทำเลนกันแล้วก็
Shut down. You destroyed a turret.
ฮานาบิ เรียบร้อยนี่อย่างกับตัวเมนอย่างกับตัวเมนไม่ใช่ตัวเมนนะครับเพิ่งเล่นตาแรกแต่ว่าตึงเหลือเกินอุ๊ยอึ๊บไม่ใช่ตัวเมนแต่ตึงเหลือเกินอึ๊บ
Happiness is the warmth of a smile.
โอ้ยหางเหอจึ๊บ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 นี่อะไรอ่ะทำไมตัวเหี้ยขนาดนี้เนี่ยจึ๊บแล้วใครจะสู้กูอ่ะ <laughs> ถามใครจะสู้กูใครจะสู้กูเนี่ยอุ้ยสู้กูจึ๊บใครจะสู้กูก่อนบ้าหรือเปล่า ปึ๊บ ใครจะสู้กู คำถามคือใครจะสู้กูเนี่ย มาดิ นี่น้องเฮ้ย ปึ๊บ โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ยปึ๊บอืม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  อุ้ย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 กด skill หนึ่งหลบปึ๊บ โอ้อะไรใครจะสู้กูเนี่ย ฮัลโหล อะไรเนี่ยคือตัวมันมันไม่มีอะไรนะแค่คุณกด skill หนึ่งแล้วคุณก็เดินเข้าไปใกล้แล้วไอโยโย่มันก็จะตีให้เองนะแล้วก็แค่เดินตักแตกตักแตกเดินเฉยๆเนี่ยพอคุณกด skill หนึ่งปุ๊บมันก็โยโย่ก็ตีให้เองนะ <laughs> เดิน ตัวนี้มันน่าจะต้องมีตัว เคาน์เตอร์อะไรสักอย่างหนึ่ง จอกแจกจอกแจกจอกแจก คิวกูที คิวกูทีปึ๊บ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 ดูดิเห็นไหมมันตีเอง คิวกูที คิวกูที ดูดิโอ้โหคนเดียวกูก็เกือบเก็บสอง คิวกูทีเพื่อน ฆ่ากูทีอุ้ยปึ๊บ อุ้ยอุ้ย ไงแข็งจัด มาดิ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  ช่วยคิวกูทีได้ไหม ช่วยคิวกูทีช่วยเอากูที <laughs> เฮ้ย
Your team destroyed a turret.
ช่วยเอากูทีเถอะว่าเพื่อนเอ๋ย ปึ๊บ ปึ๊บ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  โอ้โหพระเจ้าช่วย แล้วตัวมันไม่มีอะไรเอ้ยเดี๋ยวที่ตัวเยี่ยนี่มันมีจุดอ่อนบ้างไหมเนี่ย จุดอ่อนมันคืออะไรเนี่ยตัวเนี้ย ดูดิยกมือแล้วก็ตีป้อมแล้วมันก็แตก <laughs> อะไร เดี๋ยวผมมาโชว์หนึ่งห้าให้ดูแล้วกันนะฮะจับตาดูนะครับผม จึ๊บปอกแป๊ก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 กระโดดออกมาเด้งสองทีเอ้ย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  ปึ๊บกระเด้งเข้าไปในคีปบ๊อก ปึ๊บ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  กดอันติ แล้วกด skill หนึ่ง โอ้เจ็บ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  จึ๊บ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  อะไรอ่ะ ฮะที่จริงแพ้ทางชูแหละแต่ทางนั้นเขาไม่ช่ำอ๋อไอชูนี่ถ้าเราออกแท้งมันก็ทำอะไรไม่ได้แล้วไม่ใช่เหรอ เพราะมันเป็นตัว burst นี่ไอชูเนี่ยเนี่ยแล้วมันไอชูมันออกแต่ damage ก็เลยโดนผมไงไหนลองหน่อยสิ กระโดดเหยียบหัว ฮานาบิ ปึ๊บปอกแป๊ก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 โหตัวอย่างเหี้ยมเลยมันทำไมมัน ให้มันเอ๊ะ ฮายาบุสะ หรือเพราะเกมมันนำวะ แต่ผมก็ไม่เคยเล่นฮีโร่ที่เกมนำแล้วมันง่ายกว่าเท่าตัวนี้มาก่อนเลย จึ๊บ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  แล้วมี sustain ด้วยอ่ะ มับเข้าให้ โอ้ผิดหวังว่ะ แตก จึ๊บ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  นี่เอาโยโย่ปลา กระโดดจึ๊บจึ๊บ อะไรอ่ะตัวนี้ผมเอามาไต่ rank ผมก็แบนมาจำเออตัวอะไรเนี่ย ตัวนี้ต้องแบนนะครับผมใครกำลังหัดเล่นเลน อี เอ็กซ์ พี เล่นตัวนี้ก่อนเลย อันนี้เป็นตาแรกของผม จริง ซีซี่ First Game damage ไป สี่หมื่นแปดพัน เท่าที่ผมรู้สึกนะ แต่ที่เล่นมาผมรู้สึกไอ้ตัวนี้แม่งไม่สมดุลสุดแล้วอะตัวเนี้ย <laughs> จริงๆ อันนี้จากหัวใจเลยนะ ตัวนี้แม่งไม่สมดุลสุดละ ใครที่เป็น main เลน อี เอ็กซ์ พี นะครับ ช่วยอธิบายผมทีว่าไอ้ตัวนี้นี่คือมันโกงไหม หรือว่าเพราะว่าตานี้มันแค่เกมนำมันเลยดูเวอร์ หรือว่ามีตัวแก้ทางอะไรยังไงไหมนะ ผมข้องใจสุดๆว่าทำไมตัวมันโกงงี้วะ